ขออนุญาตเจ้าของคลิป ขออนุญาตเจ้าของคลิปคือช่อง เอ็ม อาร์ เอ่อ World Master Hunter เอ่อ World Hunter หนึ่ง ขออนุญาตนะครับผม มาเรามาพากกันเลย
ก็ไปกัน
อืมใครมานั่งข้างๆกูเนี่ยหืมมันช่างหล่อจริงๆเลยอื้อหือ
เฮ้ย เอ้ย โอ้ อุ้ยทำไมเจนี่อ้วนจังเลยวะ
โอ้ my god กูนี่มองตาเต็มเลย กูอ้วนเกินไป
อ๋อกูหันหนีดีกว่าเฮ้ย
กูไปแล้ว กูไม่สนใจมึง ไอ้ดังใหญ่ ฝากกระเป๋าด้วยนะ งั้นไปขี้ก่อน
โอ้ มึงไปไหนล่ะ กูถือกระเป๋าแล้วนะ อ๋อคิดได้แล้ว โอ้โห โอ้ เฮ้ยขาใครวะ อ๋อ มันจะเซ็กซี่เหลือเกินไปดีกว่า ตามไปดีกว่า เออ เอามึงปิดกูอย่างกูจะออกอย่างไรละมันนี่ ไปดีกว่า
ว้าว ผู้ชายเข้ามาได้ไงเนี่ย โอ้ my god
เอ้ยรถเอียงวะนะ เฮ้ยทำอุ้ยภาษาคือหลายใช่ปะ
เฮ้ยผู้ชายเข้ามาได้ไงเนี่ยดูกูเตะฟันหลุดเลย
อู้ อือหือ โอ้ คือหลายเถอะวะ
โอ้ย
อุ้ยผู้สาว
โอ้ยผู้ชายอุ้ยเขามาได้จริงเลยว่าบักดังไงเอ้ย
วู้โอ้ my god เฮ้ย
เฮ้ยที่รักเข้ามาได้ไงนี่
อ๋อ
ใครเมียมึงเอ้ยใครผัวมึง
อ๋อเขาว่าเออ อหย่างวะ
ตามกูทำไมฮะกูตูดใหญ่เหรอ
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
เฮ้ยกูสวยนะอีดอก
ได้ได้ได้ เฮ้ย อะไรวะโอ้โหรถเกือบตำกูเลย
รถบัสบ่บินได้
ฉันมาประกวดนางสาวไทย เป็นไงล่ะขาฉันงามไหม ขาวอุ้ยดากใหญ่เกินไปอันนี้ก็ได้ เฮ้ยใครกำลังคั้นบักม่วงนะ เฮ้ยแกคั้นช่วยฉันหน่อยอุ้ยมันนิ่มมากเลยฉันไม่กล้าเลย มันมันเหม็นนะเฮ้ยพวกแกคั้นไป เดี๋ยวจะบ่นนะเดี๋ยวฉันเตะเลยอือหือนี่ฉันจะเต้นเดี๋ยวจะนั่งรอนะคั้นไปคั้นไปอุ้ย รับแซ่บ ปิดตาแล้วก็เฮ้ยผู้ชาย
โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหเฮ้ยลองดูหน่อยนะ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันบดคนอย่างนั้นเลยเหรอเออ
โอ้ หัวกู
อุ้ย
หัวกู หัวกู
เฮ้ย เอาเอาเอามันมาทางหลังกูแล้ว เอากูไหมล่ะ อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กูอ้วนไหม
อ้วนมากเลย เฮ้ย ไปไหนละ
เข้ามาสู่ห้องแห่งหนึ่ง เฮ้ย กูมาได้ไงวะเนี่ย โอ้ my god เฮ้ย อะไรวะคราวนี้กูแอบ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 นั่นมันผัวกูนี่นะ
ไปเลยนะ ยัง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 ไป เฮ้ย
ใครว่าตูดีจัง
อะไรวะนั่นเฮ้ย วิ่งดีกว่า อุ้ย ใครวะ วิ่งดีกว่า เออ ไปดีกว่านะกู
เฮ้ยเฮ้ยทำอันนี้ฉันจะมาทำอ่างอบนวด อ่างอบนวดนะ อือหือฉันเดินมา เฮ้ยแก เป็นไงบ้างคุมงาน คุ้มบ้างไหมดอกแต่กูเดินหนีอย่างเซ็กซี่ กูสวยเข้าใจไหมนั่นก็ผัวกูนะอยู่แต่มันดังใหญ่นิดนึง
เอาสวัสดีครับสาว มาทำไมเออโอ้ตกใจนะเนี่ย
โอ้เสียงกูแหบ
ไปแล้ว โอ้โหมึงจะมาชนเลยโอ้โหทางใต้เขาทำงานอะไรกันวะ โอ้โห เล่นอย่างนี้เลยเหรอ เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหมึงช้ามาบุญนะเนี่ย
เดี๋ยวถูตูตัวเองเร็ว อืม โอ้ my god อุ้ยโอ้ทำงานกันต่อไปดีมากเลย ๆอุ้ยเข้ามาสู่ห้อง ทำเค้กโอ้ my god เฮ้ย มันน่ากินมากเลย กูแอบกินได้ไหมนี่ ว้าว หยุดก่อนหยุดก่อน
โดนเกินดิ ให้ลองหยุดมันก่อน
อืมช่างอร่อยจริงๆเลย เปิดปากกู อืม อร่อยมากโอ้เฮ้ย เริ่มจะโอ้ มีเสียงสัญญาณเตือนภัย อืม ปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดอืมนี่ ดูโอ้แต่งตัวฉันสวยนะ แปลงแปลงแปลงแล้วแปลงลูก
กูก็สวยอ่ะ
โอ้มันโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ก่อนโอ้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 
โอ้กูสวยสวยเออ
กูอ้วนคนเดียว
อ๋อ
นางสาวไทยทั้งนั้น
เปิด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 โอ้กูอ้วนนะหมา
ทำไมขากูใหญ่จังวะ ตอนไหนมึงจะขี้เสร็จ
เอาเวงกู
ตอนไหนมึงจะขี้เสร็จ อืม ก็ตรงนี้เป็นที่นั่งเล่น
อ้าวเหรอ
ก็ ฉันเป็นไก่เองนะ
เหรอคะอ้าวใช่เหรอ เฮ้ย อะไรวะ สวัสดี นิ้ว
อืมผู้ชาย โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวยไหมคะสวยไหม
ก็สวยอยู่นะครับ แต่ตูดเล็กไปหน่อย ติดเลนแน่ๆคลิปกู กูอ้วนคนเดียว
อ้าวมีอะไรกินไหม มีอะไรกินไหม
ที่รักทำไมฉันอ้วนอ่ะ
อ๋อมึงกินเยอะอะ
ว้าวอู้จับมือฉันหน่อยกอด
เออกอดแล้วกันนะอืมกระเป๋าคุณล่ะ
กระเป๋าจะฉันถือไว้ให้
อ๋อ ขอบคุณ อ๋อ กอดเอวเลยนะ
อืม จบแบบ happy ending ดิงดิงก็ขอ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ ก็ไปแค่ เจ็ดจุดห้านะครับ อีกคลิปต่อไปผมจะมาพากย์ต่อนะ เออไปแล้วครับ บ๊ายบาย กด subscribe ผมด้วยนะ